เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นขยายออกขยายออกนะครับผม เนี่ยลูกเป็ดลูกไก่มันก็ได้ครับไม่ต้องหยอดยานะครับแข็งแรงทุกตัว นะครับผมก็ทำอย่างเงี้ยได้สักพักหนึ่งผมก็เอาออกไปขายนะครับก็เป็น จากฟองละ4บาท5บาทก็จะเป็นตัวละ20บาทการฟักไข่แบบไม่จำเป็นต้องกลับไข่เลยนะครับของต้นกล้าฟาร์มวันนี้ก็ได้มาหลายตัวนะครับจริงๆก็สะสมมา2วันแล้วแหละ นะครับผม ก็จะเอาออกให้
นี่ครับ
<coughs>
ลูกไก่ เอามันเดินเล่นเลย
นี่นะครับต้นกล้ามาลูก ตัวนี้ออกทีหลังเพื่อนนะครับยังอ่อนแออยู่นะครับผมก็จะยังไม่นั่นนะครับให้เขาอนุบาลอยู่ในนี้ก่อนนะครับ ส่วนพวกนี้ก็จะเอาไปเข้ากลุ่มนะครับเข้ากลุ่มที่ฟักก่อนหน้านี้ ต้นกล้าเลยเอาไก่มาได้แล้วลูก พวกนี้ก็จะเตรียมตัวทยอยฟักออกมาเรื่อยๆครับไม่จำเป็นต้องกลับไข่นะครับวางไว้เฉยๆนะครับวางไว้เฉยๆมันก็ฟักนะครับวางไว้เฉยๆเลย นะครับไม่จำเป็นต้องกลับไข่เลยนะครับ ที่ดำๆก็คือถ่านนะครับถ่าน ไว้ดูดซับเวลามันมีกลิ่นหมอกกลิ่นเหม็นอะไรประมาณนี้นะครับ เนื่องจากว่าผมเป็น คนที่เลี้ยงไก่ไม่ได้เยอะอะไรนะครับผมก็เลยไม่ได้ทำเป็นชั้นใหญ่ๆให้กับเพื่อนๆดู นะครับผมก็ฟักทีละเล็กๆน้อยๆนะครับก็ทยอยสะสมไปนะครับพอได้ก็ นี่นะครับพวกเพื่อนๆที่ฟักมาก่อนหน้านี้ <coughs> พวกนี้ไม่จำเป็นต้องกลับไข่ทั้งหมดนะครับผมตอนนี้ก็ปล่อยลงอีก7ตัว7ตัวนะ7ตัว ครับ7ตัว ปล่อยลงไปนะครับ นี่ครับก็ฟักออกมาได้เรื่อยๆเรื่อยๆครับตู้ฟักไข่ของต้นกล้าฟาร์มไม่จำเป็นต้องกลับไข่เลยนะครับผม นะครับแล้วก็เอาไว้ในนี้ครับอนุบาลในนี้นะครับผม อีกหน่อยเดี๋ยวก็มันแน่นละก็จะขยายนะครับเปลี่ยนลังกระดาษให้เป็นลังที่มันใหญ่ขึ้นกว่านี้นะครับผม แต่ก็ใหญ่ขึ้นไม่มากนะครับก็คือเราจำกัดพื้นที่ของเขาให้เขาอบอุ่นนะครับผมและ ข้อพิเศษก็คือกล่องพวกนี้ต้องเป็นลักษณะที่ยาว ยาวนิดนึงนะครับพอเขารู้สึกว่าเขาร้อนจากตรงนั้นเขาก็จะขยับมาตรงนี้นะครับมันก็จะหลบได้แต่เราจะไม่ให้มาไกลมากนะครับเพราะบางที มันไกลนะครับมันไกล จริงๆเขาก็ไม่อยากหลบออกมาไกลหรอกครับผมแต่ว่าคือความกลัวพวกรุ่นพี่หรือตัวอื่นที่มันดุๆนะครับผมเขาขยับออกมาไกลมากมันก็เลยขาดอุณหภูมิพอขาดอุณหภูมิเขาก็จะค่อยๆเหงาแล้วก็ตายไปนะครับเพราะฉะนั้นก็คือนี่คือไฟบังคับถ้าเกิดเข้ามาตรงนี้นะครับไอ้พวกตึกตามจิกมาเขาก็จะวิ่งไปวนไปวนมาแต่สภาวะแวดล้อมของเขาเขายังอบอุ่นอยู่อย่างเงี้ยเขาจะไม่ตายแต่ถ้าเกิดเขาหลุดวงโคจรไปเลยคือในอยู่ที่หนาวเลยที่เย็นไม่มีใครตามไปอันนี้เขาอยู่ได้แต่เขาจะทนอุณหภูมิไม่ได้นะครับเพราะมันหนาวเย็นนะครับอันนี้มันจะอ่อนแอมันจะตายแต่ถ้าเกิดว่ามันแคบ มันหนียังไงมันก็ต้องวนกลับวนไปวนมามันก็วิ่งอยู่มันอยู่นี่นะครับผม นี่คือก็เป็นเทคนิคเฉพาะของต้นกล้าฟาร์มนะครับ จะเอาไปใช้หรือไม่ใช้ก็พิจารณาเอานะครับผม หลักนะครับหลักพิจารณาเอานะครับ ผมส่วนตัวผมก็จะเอาไว้อย่างเงี้ยพอมันออกมาได้ไม่นานนะครับออกมาเสร็จปุ๊บมันก็จะไม่ เหงาเหมือนอยู่ในขันเมื่อกี้เนี่ยออกมาเสร็จปุ๊บเขาก็เจอเพื่อนเจอรุ่นพี่เจออะไรเขาก็ตื่นตัววิ่งไปวิ่งมาแป๊บเดียวมันก็แข็งแรงแล้วนะครับอันนี้ไม่มีการหยอดยานะครับไม่มีการหยอดใดๆทั้งสิ้นเลย พวกนี้ก็คือเอามาแล้วก็ <coughs> ก็เลี้ยงในเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนถังพวกนี้เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับให้มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นขยายออกขยายออกนะครับผม เนี่ยลูกเป็ดลูกไก่มันก็ได้ครับไม่ต้องหยอดยานะครับแข็งแรงทุกตัว นะครับผมก็ทำอย่างเงี้ยได้สักพักหนึ่งผมก็เอาออกไปขายนะครับก็เป็น จากฟองละ4บาท5บาทก็จะเป็นตัวละ20บาท25บาทนะครับมันก็พอได้กำไรอยู่นิดหน่อยหักค่าหัวอาหารแล้วนะครับผม พวกนี้ก็มีคนมาซื้อนะครับซื้อเรื่อยๆถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจเกี่ยวกับตู้ฟักไข่ที่ไม่จำเป็นต้องกลับไข่เลยนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมฝากด้วย มันก็ไม่จำเป็นต้องเสียค่ามอเตอร์นะครับไม่จำเป็นต้องเสียค่ามอเตอร์มันก็ลดต้นทุนลงมาได้พอสมควรนะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็วันที่1นะครับวันที่1พฤษภาคม2564นะครับจะได้รู้วันที่ด้วยนะครับผมจะถ่ายให้อัปเดตให้เป็นปัจจุบันนะครับอัปเดตให้เป็นปัจจุบันที่สุดนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ